สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนกลับเข้ามาสู่คอร์ส TikTok Ad นะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอ EP ที่ 2 แล้วนะครับในวิดีโอที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้การเซต ad TikTok พื้นฐานกันนะครับโดยใช้วัตถุประสงค์ในจำนวนผู้เข้าชม วิดีโอ EP ที่แล้วเนี่ยผมมองว่ามันเหมาะกับคนที่มี sale page แล้วก็ต้องการส่งคนเนี่ยไปปิดการขายบน sale page หรือว่าส่งคนไปที่ Fanpage นะครับบน Facebook มาในวิดีโอ EP นี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับยิง ad ที่ผมว่าน่าจะได้รับความนิยมมากที่สุดเลยเนาะก็คือเรื่องของการรับชมวิดีโอกัน เดี๋ยวลองมาดูว่าเรา set ad กันยังไงได้บ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับผมขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราก็เข้ามาที่ตัวหน้า dashboard นะครับของตัว TikTok Ad ก่อนนะครับตอนนี้ ad ผมก็ run อยู่เนาะ เบื้องต้นเรามาที่เมนูแคมเปญนะครับ มากันเร็วๆเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดสร้างครับ แล้วก็มาที่เมนูยอดชมวิดีโอ คือต้องบอกก่อนว่าวัตถุประสงค์นี้เนี่ยผมคิดว่ามันออกแบบมาเพื่อกับตัว TikTok เลยเพราะว่า TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เน้นเรื่องของการทำคลิปวิดีโออยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะครับเป็นมือในการตัดต่อคลิปหรืออาจจะไม่ได้มีความรู้มากแต่สามารถถ่ายรูปได้สวยแล้วมีไอเดียใส่เพลงใส่อะไรได้เนี่ยผมมองว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นอีกตลาดหนึ่งถามว่าตลาด TikTok เหมาะกับใครบ้างครับสำหรับผมนะผมมองว่าเหมาะกับคนที่ขายพวกเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับเหมาะกับคนที่ขายพวกอาหารเสริมนะครับแต่ก็จะต้องไม่อิงไปทางเสริมจ๋าเลยถ้าเสริมจ๋าก็จะผิดกฎนะครับ ถ้าในเนี้ยโอเคหรือว่าคนที่พวก entertain ต้องการแบบว่ายิง ad TikTok เพื่อโปรโมตตัวเองแล้วก็ให้คนไปติดตามบน Fanpage ให้คนไปติดตามบน YouTube เนี่ยอันนี้เป็นทางเลือกที่ดีแล้วก็คนที่มีหน้าร้าน ยิงเพื่อให้คนมาที่ร้านเรานะครับให้คนรู้จักร้านเรามากขึ้น ต้องเข้าใจวัตถุประสงค์ของมันก่อนนะครับคือมันไม่เหมือนกับ Facebook ยังมี Fanpage แบบให้ปิดการขายได้อันนี้ต้องส่งคนไปที่ใดที่หนึ่งนะครับ เลือกแล้วนะครับกดดำเนินการต่อครับอันนี้เราเลือกได้นะว่าจะให้คนดาวน์โหลดวิดีโอของเราได้ไหมนะครับจริงๆก็ถ้าเกิดว่าเรามองว่าคลิปของเราไม่ได้เป็นคลิปที่ต้องมาสงวนเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรกันมากมายเนี่ย ก็สามารถเปิดได้แต่บางคนแบบเฮ้ยกว่าจะทำคอนเทนต์นี้ได้ก็อาจจะปิดเอาไว้เพื่อไม่ต้องการให้คนดาวน์โหลดวิดีโอแต่ว่ายังให้คนสามารถเข้ามาแสดงการคอมเมนต์หรืออะไรแบบนี้ได้อยู่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ Custom นะครับ Audience แล้วก็เรื่องของ Lookalike ซึ่งอันนี้เนี่ย ผมจะเก็บไว้สอนในวิดีโอ EP หลังๆแล้วกันเพราะว่ามันจะ advance อันนี้สำหรับมือใหม่เดี๋ยวค่อยมาเรียนกันทีละวัตถุประสงค์ก่อนในแต่ละ EP แล้วเดี๋ยวพอไล่ EP จบปุ๊บผมจะสอนพวกการอ่านค่าโฆษณาการทำ custom นะครับการกรองคนที่มีคุณภาพ เดี๋ยวอันเนี้ยก็จะได้แทรกเข้าไป เหมือนเดิมเลยครับถ้าเกิดว่าเราเป็นสินค้าที่ขายคนได้ทั้งประเทศเนี่ยเราก็เลือกเป็นประเทศไทยแต่อย่างของผมเนี่ยก็อย่างที่บอกคือเราเน้นจังหวัดนะครับ ก็จะใส่เป็นจังหวัดเพชรบุรีไป แล้วก็ กรุงเทพนะครับ แล้วก็เพศถ้าไม่เลือกอะไรก็ไม่จำเป็นต้องกดจำกัดนะครับอายุถ้าเกิดต้องการให้ scope อายุก็เลือกอายุไปแต่ผมแนะนำว่าถ้าเป็น ad TikTok ต้องทำใจเพราะว่าเด็กเล่นเยอะแม้กระทั่งหลานผมเนี่ยมีแท็บเล็ตก็ยังเล่น TikTok เลยหลาน5ขวบเองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าแพลตฟอร์มนี้เนี่ยถ้าจะมาขายกลุ่มลูกค้าคือเด็กวัยรุ่น ต้องบอกว่าคนที่อายุเยอะเล่น TikTok น้อยนะครับน้อยมากเพราะฉะนั้นสินค้ามันควรเป็นสินค้าสำหรับวัยรุ่นอย่างผมเองเนี่ยผมเปิดพวกคาเฟ่อย่างเงี้ยโอเควัยรุ่นมานั่งได้อะไรได้นะครับเหมาะกับคนได้ในกลุ่มของ gen ที่แบบอายุไม่ได้เยอะมาก ภาษานะครับ ก็ใส่เป็นภาษาไทยไป ส่วนกลุ่มเป้าหมายนะครับตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นมันก็จะมีหมวดหมู่ประมาณนี้เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มมีหมวดหมู่แนะนำนะครับเราจะ apply ลงไปก็ได้ อันนี้ใส่ผมใส่ไปตามที่มันแนะนำเลยนะ หรือเราจะเลือกเพิ่มก็ได้นะครับอันนี้เลือกเป็นความงามและการดูแลร่างกาย เราจะเลือกเพิ่มก็ได้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นพวกอาหารและเครื่องดื่มเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ แม่และเด็กด้วย มีอย่างอื่นอีกไหมการท่องเที่ยวด้วยประมาณนี้นะครับ การโต้ตอบ ไม่ใส่ก็ได้นะอันนี้ไม่ใส่ก็ได้ ใส่แค่นี้แล้วพอก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่งบไปสักดูเอาวันละ200แล้วกันขั้นต่ำนะครับ เวลานะครับที่ผมจะให้แสดงผลก็เหมือนเดิมเลยครับ อยากให้แสดงถึงสักเที่ยงคืนแล้วกัน แล้วก็ 7 โมงเช้ารัน7 โมงเช้ารัน การดูวิดีโอเลือกได้ว่าจะดู2วิ6วินะครับเอาเลือก6วิไว้ก่อนแล้วกัน กดต่อไปนะครับ จริงๆ ad ตัวนี้สร้างง่ายสุดละในส่วนตัวผมนะ แล้วก็อันนี้คือผมมีวิดีโอที่ผม create ในตัวชิ้นงานไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะดึงวิดีโอจากฟอร์ม library มานะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้วิดีโอตัวนี้ยาวประมาณ10วินาทีเอง เอาไว้โปรโมทร้านนะครับเนี่ยประมาณนี้นะ อันนี้คือวิดีโอที่จะเอามาโปรโมทร้าน ชื่อนะครับผมแนะนำว่าตัวเว็บไซต์นี้ add นะส่วนชื่อก็ใส่เป็นชื่อร้านหรือชื่ออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ข้อความก็ใส่ลงไปนะครับ ประมาณนี้จังหวัดเพชรบุรี แล้วก็ส่วนเว็บไซต์เนี่ยผมแนะนำว่าถ้า เราไม่มีพวก sale page เนี่ยเราใส่เป็นลิงก์ Fanpage ก็ได้ครับ แล้วก็เลือกเพิ่มเติมก็ได้ให้คนกดเรียนรู้เพิ่มเติมก็ได้นะครับ หรือจะให้คนแบบเยี่ยมชมร้านค้าก็ได้อันนี้ก็สำหรับส่งคนไปที่หน้าเว็บไซต์ ผมเป็นเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วกัน หรือเป็นติดต่อเราดีเอาเป็นติดต่อเราดีกว่า รูปโปรไฟล์ก็อัปโหลดลงไปนะครับผมใส่เป็นโลโก้ร้านนะครับ แล้วก็กดยอมรับเงื่อนไข ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิดีโอตอนนี้วิดีโอมันยังเลือกอะไรไม่ได้มันยังให้เลือกได้เป็นแค่วิดีโอเดียวเนาะซึ่งวิดีโอเนี่ยส่วนตัวผมก็แนะนำเอาประมาณสักไม่เกิน15วิอะครับ แล้วก็วิดีโอพวกนี้จริงๆดาวน์โหลดไว้ก็ได้นะเอาไว้ยิงบน Facebook ด้วยก็ดีนะครับ ส่วนไอ้ตรงลิงก์การติดตามเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้สอนใน EP ท้ายๆแล้วกันเพราะว่ามันจะต้องใช้ sale page นะครับเอาเป็นว่าเบื้องต้นเนี่ยเราสามารถยิง ad ด้วยการ ให้คนดูวิดีโอได้ตั้งแต่ผมยิง ad มาหลายวัตถุประสงค์นะครับวัตถุประสงค์ที่แสดงผลดีสุดคือวัตถุประสงค์วิดีโออาจจะเป็นเพราะว่าด้วยตัวของมันเองด้วยเนาะมันทำให้แบบ แพลตฟอร์มของมันเป็นวิดีโออ่ะส่วนใหญ่คนก็จะเข้ามาดูวิดีโอเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นสินค้าที่แบบเฮ้ยนวัตกรรมแบบมีวิดีโอสาธิตแล้วสามารถจำกัดคลิปได้สัก15วิ30วิเนี่ยผมว่าลงในแพลตฟอร์มเนี้ยโคตร work พวกน้ำยาขัดรถพวกผลิตภัณฑ์ดูแลรถอาหารเสริมอะไรที่แบบดูเร็วๆอ่ะเราเคยเห็นไหมโฆษณาบน Facebook อะครับที่แบบว่าเขาทำให้ดูเลยอ่ะเฮ้ยก่อนใช้หลังใช้เป็นแบบนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่า ส่วนของตัว TikTok เนี่ยมันจะสามารถลง before after ได้ไหมแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่า อย่าให้มันจ๋าไปทางอาหารเสริมจนเกินไปถ้าใครขายอาหารเสริมนะแพลตฟอร์มเนี้ยถ้าส่วนตัวนะผมว่าพวกผลิตภัณฑ์ดูแลพวกรถยนต์น่ะกำลังดีพวกไอ้ครีมขัดสีรถอะไรที่มันขายดีบน Facebook อ่ะเอามาทำวิดีโอสั้นๆเนี่ยผมว่า work เลยนะครับ ผมกดส่งก่อนแล้วกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอมันอนุมัติเดี๋ยวผมปิดโฆษณาสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวให้มันเล่นตัวนี้อย่างเดียวจะได้ วันที่มาอ่านผลเนี่ยเดี๋ยวจะได้มาอ่านผลให้ดูนะครับว่ามันอ่านผลเนี่ยออกมาแล้วเป็นยังไง หลักๆตอนนี้ที่ผมยิงก็จะมีการเข้าชมการเข้าถึงแล้วก็ จำนวนผู้เข้าชมเว็บอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ตัว TikTok สามารถยิงได้หลักๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดบางคนอาจจะชอบด้วยวัตถุประสงค์แบบ conversion อันนี้จะต้องเริ่มติดตัว TikTok Pixel แล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มเรียนรู้กันแล้วกัน แล้วก็บางคนอยากจะได้กลุ่มลูกค้าใช่ไหมครับสะสมกลุ่มว่าที่ลูกค้าสำหรับธุรกิจหรือแบรนด์ของคุณเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้กันใน EP ถัดๆไปเดี๋ยวผมจะทำสอนทุกวัตถุประสงค์เลยนะครับว่าแต่ละวัตถุประสงค์เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงจะสังเกตว่าถ้าเป็นจำนวนผู้เข้าชมเนี่ยข้อดีก็คือตำแหน่งการโชว์เนี่ยเยอะกว่าแต่ถ้าเป็นยอดชมวิดีโอโชว์แค่ในแพลตฟอร์ม TikTok อย่างเดียว นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับจำนวนผู้เข้าชมเห็นไหมมันจะสามารถโชว์เป็นบนแอปบนเว็บแล้วก็เลือกตำแหน่งได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของตัวการจำนวนผู้เข้าชมวิดีโอเนี่ยมันจะได้โชว์แค่แพลตฟอร์ม TikTok อย่างเดียวเพราะฉะนั้นแต่ละข้อดีข้อเสียของแต่ละวัตถุประสงค์เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพอสอนลงโฆษณาครบทุกวัตถุประสงค์เดี๋ยวผมจะมาสอนอ่านพวกรายงานนะว่าแต่ละแคมเปญเนี่ยเราดูรายงานยังไงดูได้ยังไงว่าตัวไหนมันดีจริงๆแล้วมันอ่านไม่ได้ต่างจากตัว Facebook นะครับมันก็จะมีพวกค่าต่างๆค่า CTR ค่า CPC นะครับPost per click นะครับแล้วก็ ค่าเปอร์เซ็นต์การดูนะครับเปอร์เซ็นต์ต่อการตอบสนองเนี่ย มันก็จะมีคล้ายๆกันไม่ได้ต่างกันมาก ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแบบ sample ก่อนแล้วกันเนาะอย่างพวกนี้ก็จะมีพวกค่าต่างๆขึ้นมาพอสมควรนะพวกนี้ด้วยความว่าเป็นยอดวิวนะครับก็ยังไม่มีค่า CTA Cost per Action ยังไม่มีนะครับ CTR ยังไม่มีนะครับจะเป็นแค่เรื่องของการแสดงผลอย่างเดียว แล้วก็ถ้าเราจะดูหลักๆจริงๆเรามาดูที่ Dashboard ได้ Dashboard ก็อาจจะละเอียดขึ้นมานิดหน่อยนะครับCPC ตกอยู่ประมาณ 3.28 อันนี้ก็จะพอรู้ว่าโดยรวมแล้ว ad ทุกตัวเนี่ยรวมกันแล้วประมวลผลแล้วเนี่ยประมาณไหนอย่างตอนนี้ผมยิง ad ไปแล้วประมาณ800กว่าบาท นะครับ800กว่าบาทค่า CTR ยังน้อยอยู่เลยแค่ประมาณไม่ถึง 1% แสดงว่าคนเห็น100คนเนี่ยคลิกยังไม่ถึง1คนนะครับ CPM นะครับ Cost per Impression เนี่ยอยู่ประมาณ20บาท ก็ยังถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เห็นไหมอันนี้ก็จะเริ่มมีกราฟตัดแล้ว อันนี้คือ ad ที่แสดงผลไปแล้วนะครับอย่างจำนวนผู้เข้าชมเนี่ยแสดงผลไปแล้วประมาณนี้ แสดงผลไปแล้วประมาณนี้ซึ่งผมปิดไปแล้วคลิกไปแล้วประมาณ208ครั้งอันนี้ผมให้เด้งไปที่ตัว Fanpage เลยก็ถ้าเกิดว่าใครอยากโปรโมทเพจให้เป็นที่รู้จักนะครับใน จังหวัดของเรานะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่จะไปดักลูกค้าได้ก็คือ TikTok อ่ะโอเคครับวิดีโอนี้คงไม่มีอะไรมากเนาะเดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไล่ๆไปเดี๋ยวผมจะค่อยๆสอนละเอียดและ advance ขึ้นเรื่อยๆ ก็ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมครับฝากช่องทางการติดตามไว้ช่องทางที่1ก็จะเป็นในส่วนของ Channel YouTube Nattawut Puphet นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยและที่สำคัญนะครับก็คืออย่าลืมคอมเมนต์คำว่าขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับก็ตั้งใจทำขึ้นมาเป็นคลิปฟรีนะครับเป็นซีรีส์ฟรีเลยให้ดูฟรีไม่อยากคิดเงินไม่อยากให้ใครไปเสียเงินเรียนแพงๆนะครับก็มาดูฟรีใน Channel ผมได้ ช่องทางที่ 2 ก็จะเป็น Line @nattawut854 มา follow ไว้ไม่เสียหายเวลามีคลิปมีอะไรก็จะได้รู้ข่าวก่อน ช่องทางที่ 3 นะครับ Fanpage นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็เวลามีพวกไลฟ์สดผมจะลงที่หน้า Fanpage นี้เท่านั้นเวลามีคอร์สต่างๆก็จะลงที่หน้า Fanpage นี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ช่องทางสุดท้ายก็จะเป็น Facebook ส่วนตัวนะครับเพื่อนไม่เต็มก็แอดมาได้หรือกด Follow ไว้ได้แล้วก็อย่าลืมกดเป็นรายการโปรดด้วยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็ติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอ EP ถัดๆไปครับสวัสดีครับ